สวัสดีค่ะ สวัสดีนี้ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Dasdydong ด้วยนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Palworld นะคะ กับคลิปนี้เนี่ยแดดก็จะมาบอก how to ในการหานมนั่นเองนะคะ หรือว่า Milk นะคะที่ใช้มาประกอบอาหารหรือว่าทำอาหารต่างๆ อย่างเช่นขนมเค้กตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น Milk ตัวนี้เลยนะคะ วิธีการหานะคะนั่นก็คือมันจะ drop จากไอ้วัวนมเลยค่ะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ เราไปตีหรือเราไปจับเนี่ยก็จะ drop นะคะ แล้วก็วิธีการหาให้ได้เยอะๆก็คือการจับเจ้าตัววัวนมเนี่ยมาไว้ในคอกเรานั่นเองค่ะ การทำคอกนะคะคอกนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เราต้องทำตัวนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จับน้องวัวเข้ามาไว้ได้เลยนะคะ ส่วนจุดที่น้องเกิดนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดันลองพาไปดูฮะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเจอน้องวัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวลองเก็บก่อน มา ปึ๊บ โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ จะจับหรือว่าจะคิวน้องเนี่ยก็ได้ของนะฮะ ปึ๊บ นี่จะได้เป็น Milk มานะคะ ส่วนที่เราจับได้เนี่ยก็สามารถเอาไปไว้ในฟาร์มได้เลยนะคะ น้องก็จะผลิตนมให้เรานั่นเองค่ะ